เขาบอกว่าสำหรับเซต A และ B ใด ๆ ข้อใดต่อไปนี้ผิดน้องอ่านโจทย์ดีๆนะ ข้อใดผิด ข้อใดผิด ข้อใดผิดปุ๊บเป็นข้อสอบ N เป็นข้อสอบ N choice ที่หนึ่ง choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า A อย่างนี้นะพี่ขอโยงมาอย่างนี้นะ choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า A sec B ได้เซตว่าง แล้ว A เป็น subset ของ B prime และ B เป็น subset ของ A prime ทีนี้ถ้าเกิดน้องอ่านโจทย์แล้วก็เฮ้ยมันไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วเขาไม่ได้ให้สมาชิกมา อันนี้ฟังดีนะ น้องอ่านโจทย์เรื่องเซตแล้วมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแล้ว สมาชิกมันก็ไม่ให้มา วิธีเดียวพี่ใช้งี้เนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดที่พี่ใช้นะวาดรูปแล้วใส่เบอร์ ถ้าเขาให้เซตมาไม่ให้สมาชิกมาวาดรูปแล้วใส่เบอร์วาดรูปแล้วใส่เบอร์เลย คราวนี้ choice หนึ่ง A กับใครคุณน้อง A กับ B น้องก็เอาเลย น้องก็วาดวง A โบะวง B โบะวาด A กับ B แล้วน้องก็ใส่เบอร์ 0 9 ไม่ใช่นะมันเบอร์มือถือไปต่อนะครับ อย่าเงียบอย่าเงียบมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เล็กไปเล็กไป เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เอาพูดเล่น ๆ เลย ถ้าพี่ถาม A ตอบเบอร์1เบอร์2ถ้าพี่ถาม B น้องตอบเบอร์2เบอร์3 A sec B ซ้ำกันน้องตอบเบอร์2ทันไหมทันเนาะในนี้เริ่มเลย เขาบอกว่า A sec B prime โทษที A sec B ได้เซตว่าง A ซ้ำกับ B ได้เซตว่าง เขาสั่งเหมือนนายสั่งเหมือนลุงทูเหมือนลุงทูสั่งลุงแถวบ้านนะเหมือนลุงทูสั่งอ่ะนายสั่งมึงต้องทำA sec B ได้เซตว่าง ทีนี้ intersect คือการซ้ำกัน ซ้ำกันแล้วต้องว่างว่างคือไม่มีสมาชิก เมื่อกี้เบอร์ไหนซ้ำกันนะคุณน้อง เบอร์2ป่ะ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยต้องว่าง ตรงนี้ต้องว่าง เพราะนายสั่ง เออ ตรงนี้ต้องว่างเพราะนายสั่ง แล้วพอไอ้ตรงนี้ว่างเนี่ย เขาถามว่า A เป็น subset ของ B prime จริงหรือเปล่า เขาถามว่า A เป็น subset ของ B prime จริงหรือเปล่า ทีนี้วิธีเช็คทำแบบนี้ วิธีเช็คทำแบบนี้ A คือเบอร์ไหนละไม่มีเบอร์2แล้ว เพราะว่านายสั่งเพราะว่าง ก็มีเบอร์1เบอร์1เนี่ยนี่คือ A นี่เบอร์1เป็น subset B prime หรือ complement ก็ได้ B prime คือไม่เอา B B ตอนนี้3ไม่เอา B ก็1กับ4อ๋อไม่อ๋อเนี่ยคือไม่อยู่ใน B ก็คือ1กับ4เฮ้ย subset subset คือซ้ายมีอะไรขวามีนั้น ซ้ายมีอะไรขวามีนั้นซ้ายมี1ไหมคุณน้อง ซ้ายมี1ถ้ามันจะเป็น subset ได้ขวาก็ต้องมี1เอ้า มีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า ขวาไม่มีหนึ่ง หนึ่งเป็นสับเซตของ 4 หรือเปล่า อย่างนี้ต้องตอบผิด ถูกไหมเพราะว่าสับเซตคือซ้ายมีอะไรขวามีอันนั้น ซ้ายมีหนึ่งขวาไม่มีหนึ่งอย่างนี้ผิด แต่เมื่อกี้มีไหมคุณน้องเมื่อกี้มีเมื่อกี้มีเมื่อกี้มีหนึ่งแสดงว่าซ้ายมีหนึ่งขวามีหนึ่งอันนี้คือนิยามสับเซตซ้ายมีอะไรขวามีนั้นถูก แต่อย่าพึ่ง เพราะมันเชื่อมได้แหละ พอมันเชื่อมได้แล้ว และเนี่ยมันต้องถูกทั้งไงต้องถูกทั้งสองอันใช่ไหมและต้องถูกทั้งสองอัน ทีนี้น้องไปต่ออีกอันหนึ่งไปต่ออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือ B เป็นสับเซตของ A prime เนี่ยก็คือต้องถูกทั้งคู่ และต้องถูกทั้งคู่มันเหมือนตรรกศาสตร์จริงและจริงได้จริงใช่ไหมใช่ไหม พูดอะไรอะพี่มาต่อเลย B ก็คือเบอร์3อย่างเดียว3อย่างเดียวเพราะ2ว่างเลย3เป็นสับเซตของ A prime คุณน้อง A คือ1 A prime คือไม่เอา A ครับไม่เอา A ก็3กับอะไร3กับ4เฮ้ยเมื่อกี้พี่บอกว่าการที่จะเป็นสับเซตได้เนี่ยเช็คยังไงนะเช็คยังไงเนาะ เช็คว่าซ้ายมีอะไรขวามีนั้นซ้ายมี3ขวามี3มีแสดงว่าถูก จบแค่นี้เอง แสดงว่าถูกทั้งคู่ทำไมลูกศรน่าเกลียด ถูกทั้งคู่น้องอย่าเพิ่งโบ๊ะเลยนะโบ๊ะข้อ1ผิดเลยนะเขาถามข้อใดผิดอีนี้ถูกอีนี้ถูกจริตมาแล้วจริตจะก้านมาแล้ว เต็มที่เลยวันนี้อ่ะช้อยสองไปต่อคุณน้อง ไปต่อ เฮ้ยช้อยสอง อันนี้เบอร์4นะช้อยสองช้อยสอง ปึ๊บเอาเปลี่ยนสีดีกว่าเปลี่ยนสีดีกว่า <coughs> ช้อยสอง เขาบอกว่า ไอ A ลบ A sec B เนี่ย มันจะเท่ากับ A ลบ B ไหมแผนแรกคือน้องจำสูตรได้จัดรูปแทนโบ๊ะได้เลยแต่พี่ ไม่ค่อยชอบจำสูตรแต่ถามจำได้ไหมจำได้แต่พี่ชอบใส่เบอร์ เจอใครแจกเบอร์ไม่ใช่นะใส่เบอร์พี่ชอบใส่เบอร์น้องก็เอาเลย เฮ้ย คุณน้องไอเราจะไปใช้วงเบอร์หนึ่งไม่ได้นะใช้วง choice หนึ่งไม่ได้เพราะคนละอันคนละอันของใครของมันงั้น น้องดูนะพี่มาขออนุญาตเอาไปกันใหญ่พี่ขออนุญาตทำด้านข้าง <coughs> พี่ขออนุญาตทำด้านข้าง ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน มันก็มีวง A มี B เนาะแล้วน้องก็ใส่เลยมันจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ทีนี้คุณน้องดูตามพี่ ไอ้ข้อ2เนี่ยถ้ามันจะถูกได้ซ้ายกับขวาต้องเท่ากันเอาด้านซ้ายก่อน A คือใครคุณน้องดูดีนะ A คือ1กับ2น้องก็ใส่เลยเฮ้ย A คือ1กับ2แล้วมันลบกับ A ซ้ำ B A ซ้ำ B ตรงไหนที่มันซ้ำกันก็คือตรงกลางก็คือเบอร์2เฮ้ยน้อง เวลาลบกันเนี่ย มันลบกันแบบเซตหมายความว่า ไอเนี่ยคือตัวตั้ง แล้วเบอร์ที่ซ้ำดึงออก เบอร์1กับ2เป็นตัวตั้ง เบอร์ที่ซ้ำดึงออก เบอร์ไหนซ้ำเบอร์2ซ้ำแสดงว่าคำตอบน้องต้องเหลือเบอร์1อ๋อไม่ออก อ๋อไม่ออกเท่านี้ ทีนี้อย่าเพิ่งตอบ ถ้าถูกต้องอ่ะซ้ายกับขวาต้องทำไมกัน เท่ากัน ด้านซ้ายเขาบอกว่า A ลบ B เอา A ตั้ง เอา A ตั้ง เอางี้ พี่เอาง่ายเลย A คือ1อะไร เอางี้ เอางี้ น้องดูเลย เอาวง A ตั้ง แล้ววง B เนี่ย วง B เนี่ย ดึงออก เอา A ตั้ง เอา A ตั้ง แล้ววง B เนี่ยน้องดึงออก พอวง B ดึงออกจะเหลือเบอร์1จะเหลือเบอร์1เฮ้ย แสดงว่าด้านซ้ายก็1ด้านขวาก็1ก็ถูก แต่ข้อที่ผิด ข้อที่ผิดอย่างนี้เคลียร์เนาะอย่างนี้เคลียร์เนาะ choice สาม choice สาม <coughs> เขาถามว่า A union B choice สาม A union B แล้วก็ลบ A คุณน้อง แล้วเขาถามว่าเท่ากับ B ไหมข้อนี้ก็ใช้สูตรก็ได้ แต่ว่าพี่ชอบใส่เบอร์ ชอบใส่เบอร์ พี่ก็ขออนุญาตวาดใหม่น้องทำได้เลยนะ ลองทำได้เลยนะ ลองทำได้เลย ก็จะมี A ก็จะมี A มี B น้องก็ใส่เลย เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เริ่มเลยแล้วกันอ่ะไอ้ด้านซ้าย A union B union คือรวมกัน โซนนี้เขาเรียกว่า union ในโซนนี้โซนนี้เขาเรียกว่า union union คือการรวมกัน การเหมาหมดเหมาหมด แสดงว่า union คือ 1 2 3ปลาฉลามไม่ใช่อ่ะ1 2 3ไปกันใหญ่แล้ว แล้วก็ลบ A A คือ 1 อะไรคุณน้อง A คือ 1 2เฮ้ย เมื่อกี้พี่บอกว่า ลบกันแบบเซตเนี่ย เอาไอตัวขึ้น ใครขึ้นคือคนนั้นตั้งเลย ไม่ถึงเลขนะ เออให้ไอ้นี่ขึ้นนะ A union B ขึ้นแสดงว่าไอ้นี่ตั้ง ไอ้นี่เป็นตัวตั้ง เบอร์ไหนซ้ำเบอร์1 2 3แสดงว่าเวลาลบกัน1 2ต้องดึงออก1 2ต้องไม่มีทันไหม1 2ต้องเกี่ยวออก เออ1 2ต้องเกี่ยวออก เหลือแต่เบอร์อะไรเบอร์3แล้วเขาบอกว่าด้านขวาคือ B B คือใครบ้าง2กับ3น้อง เบอร์3กับเบอร์2 3เท่ากันไหมไม่เท่า ถ้าเท่ากันต้องแบบนี้1 1เบอร์ต้องเหมือนกัน แสดงว่าผิดก็ตอบ choice
แต่ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะพลาดแล้วมันพลาดเลย พี่ได้สรุปทุกอย่างไว้ในคอร์สม.4 ม.5 เทอม 1 หลังกลางภาค เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานไม่เก่งคณิตไม่ผ่านกลางภาคแต่อยากได้เกรด 4 สำหรับม.5 2 บทราคา 1,888 บาท และ 1 บทราคา 999 บาท สำหรับม.4 2 บทราคา 1,888 บาท และ 1 บทราคา 999 บาท ใครสนใจสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์และมั่นใจว่ามันจะช่วยให้เราได้คณิตเกรด 4 แน่นอน